โอเคครับสวัสดีครับ อ่าเช้านี้ครับธนธนชูชัยยังและเพื่อนๆนะครับผู้เข้าร่วมอบรมนะครับก็อ่าค่อนข้างจะคึกคักครับเพราะเป็นวันสุดท้ายเป็นวันแห่งความหวังกับหลายคนในกับบ้านเนาะนะครับแล้วก็แค่คนสำคัญนะครับสำหรับเทปนี้ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนรอคอยนะครับเพราะทางอ่าท่านเชี่ยวชาญนะครับเดินไปเดินมาผ่านเทปเราเนี่ยหลายครั้งแล้วแต่ว่าได้มานั่งคุยได้มานั่งพูดได้มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเทปนี้แหละแล้วผมคิดว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับของโครงการครั้งนี้ด้วย แล้วก็อยากนะครับให้ทางหัวหน้าได้แนะนำตัวแล้วก็
ครับ
อ่าได้พูดถึงความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่ได้จากการอบรมครั้งนี้นะครับก็กล่าวๆเล่าให้ฟังกันเนาะ
ครับผม
นะครับเชิญเลยครับท่านครับ
ครับ ครับผมก็เชี่ยวชาญกับนามสกุลกระชูครับเป็นหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จังหวัดนคร ทีนี้คนที่อยู่ที่บ้านนี่ไม่รู้ว่าพวกเรามาทำอะไรเลยกันใช่ไหม อ่าก็บอกเสียก่อนว่า อ่าเนื่องจากว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย เขามีการอบรม อบรมอะไรกับอบรมคนที่มาช่วย อ่าไกลเกลี่ยนะเนื่องจากว่าพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อย หกสิบสอง
ครับ
นะก็เลยมาสี่ปี กฎหมายเนี่ยก็บอกว่าเนื่องจากว่า คดีเนี่ยขึ้นสู่ชั้นศาลเนี่ยมันมากขึ้นเนื่องจากข้อพิพาทที่เราไม่บายใจกัน เรื่องดมเรื่องแดนเรื่องกู้เบี้ยยืมเบี้ยเป็นหนี้เป็นสินเรื่องโลก ทะเลาะเบาะแวงกัน
ครับ
แต่ทีนี้การแนวโน้มเรื่องความขัดแย้งหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในชุมชนจนสังคมชนิดใหญ่เนี่ยมันก็ขัดแย้งกัน นะเราจะเห็นประเทศมหาอำนาจจีนกับรัสเซียการบกันอเมริการบเป็นความขัดแย้งของโลก ลงระดับหลักบ้านเรานี่ครับมาเลที่บ้านเนี่ยพวกเมาเหล้าข้าวก็ขัดกันโอ้ดีดินก็ขัดกันขัดกันในลมดังนั้นปัญหาความขัดแย้งมันจะมาก
ครับ
เดี๋ยวยิงสภาพเศรษฐกิจสังคมเป็นแบบนี้ล่ะ ปุ๋ยแพงน้ำมันแพงไฟฟ้าแพงเนี่ยมันก็เกิด ปัญหาคดีทางแพ่ง
ครับ
ทางแพ่งก็คือว่า เรื่องเบี้ยกันนี่ยืมกันมั่งได้มั่งเพราะมันลำบาก พอขัดใจกันเรื่องเบี้ยมันนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งนำไปสู่การ คดีทางอาญาแล้ว
ครับ
มีแนวโน้มว่าข้อพิพาทมันมา
ครับ
แต่ศาลเนี่ยมันมีข้อจำกัดคนจำกัดทรัพยากรจำกัด มันทำให้ กระบวนการยุติธรรมหรือหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องนะ รับมือไม่ไหวว่าเขาก็เลยมีพรบนี้มาว่าเฮ้ให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยแก้ไขคลี่คลายข้อพิพาทเนี่ยอย่าให้ขึ้นถึงศาลเพราะตอนนี้ทรัพยากรก็มาก
ครับ
ดังนั้นเขามาอบรมพวกเราอะช่วยกันเอาความรู้ความสามารถเนี้ยไประงับข้อพิพาทอย่าให้คดีขึ้นสู่ชั้นศาลเพราะระบบยุติธรรมตอนนี้มันเหมือนกับ ไม่สามารถ ต้านทานหรือรับกับข้อพิพาทที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพวกเราก็มาอบรมกัน อ่าสักสักพักเราก็ไปช่วย ในฐานะของเขาเรียกว่า ผู้ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน ตามพรบนี้ หรือผู้ไกล่เกลี่ยที่คนหนึ่งคนใดก็ได้ที่มีความพร้อมกับประจังเป็นศูนย์ขึ้นมา อ่าเพื่อรับมือคลี่คลายเราก็มาอบรม คำถามว่าได้ไร ได้ไรมั่งคนมาอบรม ก็ได้รู้เพราะว่าทีนี้ก็ก็บอกตั้งแต่ขั้นตอนเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้คนที่มาอ่ะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยต้องทำอะไร กรอบป้องกันไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นบันทึกพิพาทเสร็จแล้วจบหรือ อ่าแล้วก็ให้ความรู้เรื่อง หลักการว่าความขัดแย้งมาแต่ในวิเคราะห์ให้มันออกก่อน แต่โดยสำคัญของของของคณะไกล่เกลี่ยเนี่ยก็คือพรบเนี่ย อ่าถ้าศาลเนี่ย ที่ที่เขาเรียกว่ายุติธรรมทางเลือก ไอ้ที่เป็นโยเนี่ยตำรวจทหารไอ้ตำรวจอัยการศาลเนี่ยก็เรียกว่ายุติธรรมกระแสหลัก ซึ่งตัดสินว่าถ้าทำให้เสื่อมเสียทรัพย์ชดใช้ทรัพย์ ถ้าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงก็ชดใช้ชื่อเสียงหมิ่นประมาท ถ้าทำให้เสียร่างกายอวัยวะก็ชดใช้ทางโทษ อาญาก็ติดร่าง นะเพื่อชดใช้ความเสียหาย แต่ถ้าทางแพ่งก็คือชดใช้สินไหมทดแทนเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์ ทีนี้ที่เรามาอบรมเนี่ยมันไปไกลว่ายุติธรรมกระแสหลัก คือไม่ใช่ชดใช้ ค่าเสียหายเรื่องทรัพย์สิน เรื่องโทษอย่างเดียวนะ มันทำยังไงให้สัมพันธภาพที่เคยดีอยู่เนี่ยกลับคืนมาซึ่งมันลึกมากว่า สั้นกระแสหลัก ที่สู้รบกันมาเนี่ยเป็นปีเป็นชาติเนี่ยไม่ใช่ได้แค่ วัวกินทั่วแล้วได้ทั่วกลับ ได้ทั่วกลับแล้วแต่ว่าดูยังรบกันอยู่เลยมันหยุติ เรื่องมันจบแต่ความไม่เป็นธรรมเกิดเกิดปัญหาความขัดแย้งทะเลาะกันอีก อ่ายุติธรรมกระแส รองของเราเนี่ย ทางเลือกเนี่ยก็คือมันนำไปสู่การแก้ปัญหาความขัดแย้งถึงราก
อ่ะ
ก็คือคืนสัมพันธภาพที่ดีที่เคยรบเคยคบกันเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม
เจ้ากันไปดีกันไป
โอเคครับหัวหน้าครับอ่าก็เราพอได้เข้าใจคร่าวๆนะครับแต่หัวหน้าได้ให้รายละเอียดแต่ว่าเดี๋ยวอ่าในการที่จะเอาตรงเนี้ยครับไปใช้ในในบอร์ดของกองทุนฟื้นฟูแล้วครับหัวหน้าครับพอมีแนวทางพอเป็นเคสตัวอย่างยกตัวอย่างว่ามันไปใช้กับเกษตรกร
โอเค ครับ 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 ครับ
ที่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูได้พวกนี้ได้อย่างเช่นกรณีไหนมั่งครับ
อ่า คือใช้ได้ทั่วไปเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยนอกจากว่าว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินสิ่งหลักๆของกองทุนฟื้นฟูนี่แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินของเกษตรกร ก็เป็นข้อพิพาทระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้
ครับ
อันนี้หลักๆอยู่แหละ
อืม
ไอ้เราก็เป็นคนกลางในการแก้ไขนี้ดังนั้นเมื่อเป็นคนกลางก็ เข้าว่างกลางระหว่างคนกู้กับคนให้กู้
อืม
มันหลักๆก็คืออาจจะเป็นข้อพิพาทที่เกี่ยวข้องกับคดีแข่งก็คือกู้ยืมเงิน
อืม
แต่ว่าพอชาวบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกู้
ครับ
ไอ้เกษตรกรที่มาเนี่ยเขาก็เอาเรื่องเงินมาแลกความกัน เรื่องวัวกินทั่วเรื่องที่ดินมั่งเรื่องอะไรมั่งถ้ากลายเป็นว่ารับรู้เรื่องนี้แล้วกลายเป็นต้องรับรู้ปัญหาอื่นๆในชีวิตประจำวันด้วยความขัดแย้งเรื่องที่ดินความขัดแย้งเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องสัญญาเงินกู้
อืม อืม ครับ
แสดงว่า อื่นๆก็สามารถนำวิชาการที่เราอบรมเนี่ยไปใช้ในข้อพิพาทอื่นๆที่นอกนะนอกจากเรื่องกู้หนี้ยืมสินด้วย
อ่าโอเคนะครับก็พอเข้าใจเดี๋ยวเรามีเวลาน้อยมาครับเพื่อนๆครับจริงๆแล้วเนี่ยอ่าทางอ่า อ่าทางฐานหัวหน้าเชี่ยวชาญนะครับได้สรุปเนี่ยเป็นเนื้อหาที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดของการอบรมครั้งนี้นะครับรวมถึงอ่าเนื้อหาสำคัญนะครับเราอยู่กันหลายๆฐานครับอยากให้อีกหลายบทบาทครับที่ต้องลงไปในพื้นที่ เหลานิดนึงบอกความรู้สึกอีกนิดนึงครับท่านท่านวัดก็ได้ครับทางท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยก็ก็มีกันมาครับวันนี้อ่ะนักปกครองนิดนึงครับ ใครเอ่ยเป็นตัวแทนคุยนิดนึง เออไม่ใช่คุยก็ได้ครับได้ได้ โอเคนิดนึงนะเออเอาครับเอาครับ เกินกันเดี๋ยวอีกนิดนึงครับ อ่าอ่ะมา มาครับตักทายนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ในนามของผู้ช่วยของหมู่เก้าตำบลตาซาลานะคะ ถ้าถามว่าความภูมิใจความดีใจที่มาตรงจุดนี้ที่มาคือใจรักเพราะชอบเป็นคนจิตอาสาอยู่แล้ว พอเปือน อัตยาศัยดีทุกคน แล้วก็ได้ความรู้ความรู้ตรงนี้เป็นไปได้จะไปต่อยอดต่อไปต่อ ภายภาคหน้า ถ้าเจอกันตรงไหนทักกันด้วยนะคะเพราะบางทีอาจจะไม่รู้จักเลยชนิด จิตเชื่อกันทุกคน ดีใจนี่แหละเป็นกำลังกำลังใจให้ทุกคนที่มาในวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับมาครับโอเคครับเวลามันบีบและกดดันเรามากๆเลยนะหลายคนอ่ะอยากคุยแล้วก็อยากพูดอยากทำความรู้จักและแล้วก็หลายคนก็กำลังมองนาฬิกากันยกใหญ่เลยว่านี่มันถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็โอเคนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับให้เราได้รู้จักกันรู้จักหน้ารู้จักหน้าค่าตากันไว้โดยเฉพาะทางท่านหัวหน้าเชี่ยวชาญนะครับอ่าอาจจะน้อยครั้งที่ท่านได้ออกสื่อออกไรนะครับวันนี้เนี่ยก็เวลาพวกเรานะครับโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับอ่าจะได้เข้าไปปรึกษานะครับเรื่องปัญหาต่างๆของฐานนะครับผ่านกองทุนฟื้นฟูนะครับก็คนนี้แหละครับที่นั่งอยู่เป็นหัวหน้าสำนักงานนะครับให้เราได้รู้จักกันนี่คือการสื่อสารนะครับที่สร้างพลังถ้าท่านชายทุกการพบห้านะครับ connection ที่ผมพยายามสื่อสารให้กับเพื่อนๆนะครับให้ได้รู้จักนะครับในแต่ละครั้งที่ผมเดินทางไปเนี่ยนี่แหละครับนี่คือคุณภาพเราใช้ช่องทางตรงนี้นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อพลังที่จะสร้างสรรค์นะครับสังคมความเข้มแข็งของชุมชนต่อไปขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้พบกันในเช้านี้เดี๋ยวเราก็คงจะต้องขอตัวนะครับเพื่อเข้าสู่เวทีการอบรมขอบคุณครับวันนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับผม